เอาล่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่กันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กันในแมปที่หัวร้อนมาก ซึ่งพี่ก็ยังเลเวล1อยู่เลย นะ ซึ่ง น่าจะยากพอสมควรแหละ นะ น่าจะยากแบบยากมาก นะ วอตนี่คืออะไร เอ้า รอรอบต่อไปเถอะทุกคน เพราะว่าตอนที่พี่เข้ามาในแมปนี่คือเวลามันก็คูณ4แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราควรรอรอบต่อไปได้แล้วนะ รอรอบต่อไปเถอะเพื่อนไม่ต้องไปแล้ว รอรอบต่อไปเถอะ ใครอยากไปไปเลย คิดว่าตัวเองทันเหรอ เวลาแค่นั้นอะ ไปกันเลย อุ้ยสีสวย สีสวยมากเลยอะอะไรเนี่ย อุ้ยไปจัด แล้วใครจะไปได้อะ ใครจะไปได้ ถามก่อนใครจะไปได้ก่อน มีคนซื้อเวลาให้อีกแล้ว แล้ว ใครจะไปได้ พัดลมห่างกันขนาดนั้น วัด พัดลมห่างกันล้านล้านล้านกิโลเมตร ใครจะไปได้ มีแค่เราเองอะ อู้ พูดไม่นานขาดคำตายแล้ว ตายอีกแล้ว เบคอน นายจะเก่งไปไหม นานนี้ ดูมันดู เกือบถึงแล้วอะ เบคอน นายจะเก่งเกินไปแล้วนะ นานี้ จิบจิบขึ้นมา ฟึบ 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 อะไรอ่ะ เพื่อนบังใช่ไหม เพื่อนอย่ามาบังเรา ขอร้องเถอะ ขอร้อง ขอร้องเลย ถือว่าของร้องเลยนะ อย่ามาบังเรา เพราะว่าเราก็ต้องกระโดด อันนี้ไม่มีใครบังแต่พี่ตายเอง อันนี้คือไม่มีใครบังแต่พี่ตายเองนะ Do and stu and me tonight พี่เพิ่งถึงชั้นสีเขียวเองอะทุกคน พี่จะไปไหนได้ พี่ถึงชั้นสีเขียว พี่จะไปไหนได้ ถามจริง พี่จะไปไหนได้ไหมเพิ่งมาถึงชั้น นี่ขนาดมันไม่ได้เลื่อนพี่ยังตายเลย คิดดู ขนาดไม่ได้เลื่อนพี่ยังตายเลย อุ้ย อะไรอ่ะ มีคนซื้อเปลี่ยนสีอะไรไม่รู้ทุกคน ที่ แล้วใครชนะอีก อู้ ให้ตายเธอ map tower เรา แล้วดูการแต่งตัวพี่ดิ อู้ เฮ้ย เราได้ชุดใหม่สีสวยกว่าเดิม โอ้ ขอบคุณมากครับเพื่อน เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย อะไรอีกก็ไม่รู้ อ้าว โอ้ แล้วเพื่อนมาเปลี่ยนสีแบบนี้คนดูก็แบบ เฮ้ย อะไรเนี่ยฉันไม่คุ้นกับสีนี้ ใครมันซื้อเนี่ย ขอร้องเถอะ อย่าซื้ออะไรเลย ซื้อแค่เวลาก็ได้ อะ จบ โอ้ ผมเบคอนยังกลายเป็นสีฟ้าเลยอะทุกคน ผมเบคอนยังกลายเป็นสีฟ้า คิดดูเนี่ย หน้าเบคอนยังกลายเป็นสีฟ้าเลย คิดดูดิ อันนี้คือแบบ อันนี้พี่พัดเอง อุ้ย ถ้ายากขนาดนี้นะ สร้างมาให้พระเจ้าเล่นเถอะ นะ ขอร้องเถอะ ถ้าจะยากขนาดเนี้ย สร้างมาให้พระเจ้าเล่นเถอะ โอ้ ทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ คือเดี๋ยว พรุ่งนี้ซีรีส์การบูลลี่กันในโรงเรียนนะ ถึงตอนจบแล้วนะทุกคน ถึงตอนจบแล้ว แล้วก็จะ ไปเรื่องใหม่นะคะ แต่ตอนต่อไปพี่ไม่สปอยหรอกนะ รอดูกันเองนะ รับรองมันกว่าเดิมนะ แล้วจะมีตัวละครใหม่เพิ่มมาถึง2ตัวละครเลย นะ รับรองมันกว่าเดิมแน่นอนนะ นะ พรุ่งนี้นะทุกคน พรุ่งนี้ รอดูกันได้เลยนะ ไอ้นั่นมันทะลุได้หรือยังไง ทำไมเรามาตายตรงนั้นตลอด มันทะลุได้หรือยังไง เจ้าของแมป Tower of Hell ช่วยบอกฉันที หน้าจอ Roblox เป็นอะไรอีกนี่ เป็นอะไรอีก เป็นอะไรอีกเนี่ย คือพี่กระโดดอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้พี่ก็ตาย หรือไม่ก็ตกอ่ะ หน้าจอ Roblox เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้ สตูเวนสตูเวนมีที่นา โอ้โห รอรอบต่อไปดีกว่าไหม ฮะ รอรอบต่อไปเหอะยังไงเราก็ไม่ผ่านแล้ววันเนี้ย ชั้นที่เราอยู่คือชั้นสีเขียวนะแต่เพื่อนมาเปลี่ยนให้มันเป็นสีม่วงเฉย นะ ใครชอบสีเขียวนี่คือแบบ ใครชอบสีเขียวแล้วไม่ชอบสีม่วงนี่คือแบบ เฮ้ย ใครเปลี่ยนอะ ตกที่เดิมเลย ใช่หรือเปล่า ไม่รู้แล้วรอบต่อไปเหอะ คุณ SCP 000 SCP ไม่นะ BSCP หลุดเข้ามาในนี้ เราต้องรีบหาที่ป้องกันทุกคน โอ้ทุกคนวิ่งผ่าน SCP 000 ไปเลยอ่ะโอ้โหไม่มีความเกรงกลัวเลย อยู่ไหน เอาบนไดอยู่นี่ อุ้ยสีดำเลยเหรอชอบสีดำ เอาจริงนะพี่โคชอบสีดำ อุ้ยมีคนตายไปแล้ว แล้วแบบนี้เราจะรอดเหรอ ไม่รอดแน่เลย แค่นี้ตายแน่เลย นั่นไงพูดถึงก็ตายเลย เสียงน่ารักมาก พูดถึงก็ตายเลยฮะอัดมาได้7 นาทีแล้วเหรอโอ้ my god เวลามันช่างผ่านไปไวเอง โดนอะไรอีกอะ รีสือใช่ไหม โดนแค่นิดเดียวก็ตายเลยเหรอ What เราอยากผ่านมากเลยตอนนี้เรายังไปไม่ถึงไหนเลย เพิ่งถึงแค่สีดำเอง ไม่เกือบไป เปื้อน อย่า เราอยากผ่านจะเต็มทีแล้ว เย้ อู้ไกลกันนังอะ ไกลจังอะ อือหือ อู้หู อู้ อะไรเนี่ย อู้รีบไปก่อนรีบอุ้ยเกือบไป ไกลกันมากเลยอู้เกือบตก ไกลกันเกิน ผู้สร้างแมปเรามาเล่นดูก่อนไหมว่ามันยากแค่ไหนเนี่ย ผู้สร้างแมปเรามาเล่นดูก่อนไหม ฮะ ก่อนที่จะมาสร้างแบบเนี้ย ได้แบบลองเล่นดูก่อนไหม ตัดไปเลยดีกว่า อุ้ยแล้วใครมันผ่านนักหนาเนี่ยโอ้ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เราว่ามันยากมากเลยนะเนี่ย อู้ยากจริง อู้ โอ้โห เวลาคูณ8ไปไวมาก เหลือมาข้างล่างเลย ได้เวลาประจนใบ มาลิตันโพนี่ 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 ปึ๊บ อัดจึ๊บ เรียบร้อย มีคนซื้อเวลาให้ขอบคุณนะ เลิฟเลิฟ โอ้ย บล็อกเล็กจังอ่ะ อุ้ย เกือบไม่ถึง เกือบไม่ถึงอะไรอ่ะ อะไรเหรอ หนูไม่รู้เรื่อง บักคิมิ ตุ้งกะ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 ขอถ่ายปกก่อน ถ่ายปกก่อนได้ไหม ขอถ่ายปกก่อนนะทุกคน ถ่ายปกเรียบร้อยแล้ว ถ่ายปกเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อูตรงนี้แหละมันยาก โอ้โหด่านสีม่วงเพิ่งเห็นว่ามันซับซ้อนมาก โอ้ไม่เป็นไรเวลาเราเหลือเฟือฮะคุณ หัวดำ คุณช่างจะเก่งเกินไปแล้วนะ คุณ จะผ่านทุกรอบเลยเหรอ คุณหัวดำ ใครไม่รู้นะดูตรงมุมขวานะทุกคน แล้วดูนะว่าใครไปได้อันดับหนึ่งอยู่ นะสามารถดูได้ นะแต่บางทีมันก็บั๊กไม่เห็นภาพนะ แต่เห็นภาพพี่ด้วย นะ สีแดงง่ายมากอะทุกคน สีแดงง่ายมากพอไปสีม่วงนี่ยากยากแล้วใครซื้อกระโดดสูงอีก มันเล่นยากกว่าเดิมอีกนะรู้ไหม โอ้ยเวลาคูณสองเยอะกว่าทุกคน เวลามันคูณสองเข้าไปอีกเหรอ แค่นี้เราจะไม่ผ่านอยู่แล้วเวลายังจะคูณสองอีก เพื่อนบ่นอะไร เวลาแบบ ผ่านไปอู้คูณสี่แล้วโอ้ อุ้ย หนานี้ คลิปนี้คือผู้หนานี้เยอะมาก ผ่านได้ไหม ขอจู้เหม่งมีอะไรผ่านได้ไหม มีอะไรก็บอกกันนะครับ เข้าใจไหมฮะวู ฮาวู ฮาวู Oh my god เฮ้ยมีคนซื้ออะไรก็ไม่รู้ ซื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีคนซื้ออะไรไม่รู้ อ้าวเปลี่ยนด่านแล้วเหรอ อ้าวอยู่ๆก็เปลี่ยนด่านแบบไม่บอกข่าวอะไรเลย มันเปลี่ยนด่านตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ รู้เหม่งไม่รู้เลย มันเปลี่ยนด่านตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรเนี่ย It's the bomb that oh now it's the band in a paradise oh why ทำไมเวลามันผ่านไปไวยังอ่ะ ฮะ เวลามันช่างจะผ่านไปไวเกินไปแล้วนะ จุ๊บเหม่งกดแล้ว ทำไมเวลามันผ่านไปไวยังอ่ะ จุ๊บเหม่งไม่ชอบเลยเวลาไวๆเนี่ย จุ๊บเหม่งยังไม่ทันไปไหนเลย มันเปลี่ยนอีกแล้วมันจะเปลี่ยนด่านอีกแล้วว่ะ ลองดีกว่าว่า เรารับจับไปดีกว่า ทุกคนชอบให้พี่ทำเสียงแบบนี้ใช่ไหมฮะ มาละเยอะ I to the my house I am the creepy down เพื่อนมาผลักเราตรงทำไม เรากำลังจะไปเป็นที่หนึ่งอยู่เลยเนี่ย เพื่อนมาผลักเราทำไม ฮะเพื่อนมาผลักเราทำไม เพื่อนมาผลักเราทำไม เนี่ยเมื่อกี้เราล่วงตรงนี้เลยเนี่ย เพื่อนมาผลักเราทำไมอุ้ยมีคนซื้อเวลาให้อีกแล้วขอบคุณมาก ไม่มีอะไรให้เราซื้อเลยเหรอ อ่ะ เสียดายจุง อุ้ยด่านนี้ง่ายยังอ่ะ ด่านเล็ก โอ้โหบ่นง่ายหน่อยไม่ได้เลย โอ้โห บ่นง่ายหน่อยไม่ได้เลย ไม่เห็น ไม่เห็นนะทุกคน ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็น ได้15 นาทีแล้ว อ่านมาได้ตั้ง15 นาทีแล้ว ไวจุง แป๊บเดียวเราก็ขึ้นมา อ้าว นี่เพื่อนฉันดาด้า ยายดาด้า เกมาจากไหน คืออันนั้นคือเพื่อนเรานะทุกคน ดาด้า เธอ รู้ไหมว่ามันยากขนาดไหน เธอไม่สมควรมาที่นี่นะดาด้า เธอรู้ตัวปะเนี่ย นี่มันหอคอยนรกนะดาด้า ดาด้า เธอมาทำไม ดาด้า นี่มันหอคอยนรกเลยนะดาด้า โอ้ดาด้าไม่รู้ตัวซะแล้วว่าเธอจะตายแบบฟรีๆนะ ตรงนี้มันก็แบบ มันเป็นด่านคัดคนอย่างเราจริงๆเลย เนี่ยตกอีกแล้ว แง่แฮ่แฮ่ ตกอีกแล้วอ่ะ แง่แฮ่แฮ่ ตกอีกแล้ว แล้วคุณผู้หญิงหัวดำก็จะผ่านอีกแล้วด้วยอ่ะ อ๋อเอาอย่างนี้ไหม ใครอยากให้แบบ EP ไหนนะใครอยากให้แบบ เดี๋ยวพี่จะแบ่งเอาไว้ละกัน ระหว่างตอนโตกับ ตอนเด็กตอนเด็กจะเป็นเสียงแบบน่ารักเหมือนที่พี่ทำมาแก ตอน ดูดอนไม่เคยหยอกเล่นหยอกเล่นนะ หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอกน้อง FC เล่นนะ <laughs> นี่ ดีใจจังเลยมีความสุขจังเลยได้หลอกน้อง FC เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าสนุกจังเลยอ่ะ โอ้จุ๊บแหว่งชอบฮะนานี้ คุณหัวดำคุณจะเก่งเกินไปแล้วนะอะ ไปทางไหน ฮะ what what ฮะ อ๋อ อ๋อ I do not my house I am the keep me บล็อกอยู่นิ่งๆก็ได้แบบไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะแต่เนี้ยมันเลื่อน เลื่อนทำไมก่อน เลื่อนทำไมก่อน โอ้แล้วเวลาก็เปลี่ยนเป็นคูณ2นะทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว เจ็บฉันจะเพลียแล้วนะ โอ้ my god แล้วคนก็ซื้ออะไรระยงระยางกันหมดเลยเนี่ย โอ้โห มันเป็นด่านคัดคนจริงๆเลยด่านนี้ แต่เราก็ผ่านมาได้เพราะเรา เล่นแล้ว โดนเลเซอร์ตรงไหน เดี๋ยวแถมให้อีกด่านนึงนะทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกแมปนึงเลยไปกันฮาฟู ทุกคนคือแบบช่วงนี้แบบ เล่นแต่ map หอคอยนะ ไม่รู้ทำไมเล่นแต่ map หอคอยนะ ทุกคนยังจำ map นี้กันได้อยู่หรือไม่ ใครจำได้กดไลค์นะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครจำได้นะ โปรดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนเป็นอะไรเพื่อนเป็นอะไรอ่ะเห็นหมุนเตี้ยวๆอ่ะ ถ้าใครยังจำ map นี้ได้กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อไป จะทันหรือเปล่าเนี่ย ทันเหอะ I to that my house I am the creep me now I to that my house I am the creep ยังทันอยู่ อุ้ยเกือบไป มาดูกันว่าในเวลา50วิ พี่จะสามารถ ไปถึงเส้นชัยได้หรือไม่ คืออันนี้มันเป็นแบบง่ายๆนะไม่เหมือน Tower of Hell นะ ทุกคน ที่แบบต้องกระโดดไปนู่นไปนี่ คือแมปเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นแฝดของTower of Hell เลยก็ได้ นะ ว่ามันคล้ายกันมากนะ อันนี้เป็นน้องแล้วกัน อันนี้เป็นน้อง อันนี้เป็นน้องเพราะว่ามันง่ายกว่าไง Tower of Hell นี่คือเป็นพี่แบบ โอ้ยเสื้อริต้าแคทแคทโอ้สวยจังเลยอ่ะคนไทยแน่เลยแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว เย่สรุปเราสามารถผ่านได้ใน50วินะทุกคน เพราะมันก็ไม่ได้สูงอะไรมาก กระโดดลงไปดีกว่า แง่เดี๋ยวอีกแป๊บนึง เดี๋ยวฮาวู จะปิดคลิปแล้วนะฮาวู เราต้องเล็งดีๆว่าเขาจะมาทางไหน สตูเวนสตูเวนมีชนะ เย้ตอนนี้เรานำ ไม่ได้นำแล้ว เพื่อนไปถึงสีฟ้าแล้วเหรอนานี้แล้วเพื่อนก็ตกลงมาไป อู้ ใหญ่จัง อู้ อะไรเนี่ยโหเป็นแท่นอะไรเลย เราจะแซงหน้าเพื่อนคนนี้ แหว สตูเวนสตูเวนมีชนะสตูเวนมีสตูเวนสตูเวนมี ชนะสตูเวนมี เฮ้ยตอนนี้เรานำอยู่ด้วยหนึ่งทุกคน อันนี้ลอกมาจาก Tower of Hell ปะเนี่ย ชัวร์ชัวร์ป้าบ เย้เราได้ที่หนึ่ง กันชนะ22ครั้งนะ คนนี้เป็นที่สอง คนนี้ที่สาม มีแต่คนเล่นเก่งๆกันทั้งนั้นเลยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จืบ เดี๋ยวนะ ทุกคนตรงนี้มันคืออะไรอะเห็นเพื่อนเดินเข้าไปมันคืออะไร อ๋อ โอมีโอให้เล่นด้วยอ๋อฮะฮะฮะมันได้ด้วยเหรอ แปลกจุง นี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ มันคืออะไร เอ้ามันจะหายเหรอ เอ้าก็ไม่บอกกันเราไม่มีป้ายอะไรเลยบอก อันนี้คือน้ำทะเล โห น้ำทะเลทำไมมันเข้มจังเลยอู้น้ำลึกอยู่นะ ลึกอยู่ อุ๊ย อะไรอ่ะ มี obby เราเล่นอีกเหรอ อุ้ยเกือบตก มี obby เราเล่นอีกเหรอทุกคน นี่เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้ว เย่ แล้วเราก็กดไปตรงที่สีเขียวนะทุกคน แล้วมันก็จะผ่าน คู map เนี้ยมันมีแค่นี้เลย เออนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองทั้งสอง map เลยนะ